ข้อต่อโซ่ครับ รายละเอียดของข้อต่อโซ่ ทั้ง โซ่ทั้งสามขนาดครับ ตัวนี้โซ่ใหญ่ครับสี่ศูนย์สี่เบอร์สี่ศูนย์สี่ ตัวนี้โซ่กลาง สามทับแปดกลางตัวนี้โซ่เล็ก สามทับแปดเล็กสามทับแปด พี ทั้งสตินและก็ออริกอนตัวนี้ออริกอน ตัวนี้สติน สามทับแปดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับมีมีปัญหาตรง โซ่เล็กกับโซ่ใหญ่เพราะว่า ใช้ข้อต่อร่วมกันไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดครับ นี่โซ่สติน นี่โซ่ออริกอนโซ่ออริกอนมีสองแบบครับ ข้อต่อก็ใช้ต่างกันเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียด งานแท้เนี่ยมันจะมาในถุงครับโซ่ ของออริกอนมันจะมาแบบนี้ ถ้าของสตินมาในถุงเหมือนกันแต่ถุงหนึ่งก็ ถ้าสี่ศูนย์สี่นี่ถ้าเบอร์สี่ศูนย์สี่มีแปดคู่ครับ ถ้าสามทับแปดกลางกับสามทับแปดเล็กก็มีเก้าคู่ ยี่สิบเจ็ด อาร์ โซ่ซอยยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ โซ่ตัดเบอร์สี่ศูนย์สี่ตัวนี้สตินสี่ศูนย์สี่ ถ้าของตรงรุ่นใส่ได้เลย นี่ข้อต่อตรงรุ่นใส่ได้ ของสตินถ้าเอาของออริกอนมาใส่สติน ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้ ข้อมันจะใหญ่กว่า ข้อมันจะใหญ่ ออริกอนข้อใหญ่สตินข้อเล็ก นี่สติน ถ้าเอาของ เอาข้อต่อสตินไปใส่ออริกอน หลวม นี่ครับมันหลวม ให้ตัวได้มันหลวม ต้องใส่ของตรงรุ่นครับ ออริกอนใส่ของออริกอน นี่ครับ และมีโซ่อีกชนิดหนึ่งของออริกอนโซ่พิเศษครับ โซ่ตัดความเร็วสูงนี่โซ่ตัดหลังเหลี่ยม ตัวนี้พิเศษครับ โซ่เบา โซ่แข็งแต่เบาแข็งมากครับตัวนี้ตัดยากโซ่แข็ง โซ่ตัวนี้ นี่ โซ่ตัดหลังเหลี่ยม หลังจะเป็นสันจะเป็นเหลี่ยม โซ่ตัวนี้ใส่ข้อต่อของสตินได้ครับแต่ใส่ของออริกอนยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด อาร์ ไม่ได้ นี่ข้อต่อสติน โอ้ไม่ใช่นี่ของออริกอน นี่ครับนี่ของสติน นี่ใส่ของสตินได้ พอดีเป๊ะเลย แต่ใส่ของออริกอนยี่สิบเจ็ด อาร์ ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ ไม่เข้า อืม ใส่ไม่ได้ ต้องใส่ตรงรุ่นครับนี่ แยกไว้ต่างหากครับกลัวลืมนี่หกสิบแปด แอล เอ็กซ์ สังเกตง่ายๆครับของออริกอนงานแท้จะมีจุด นี่จุดอันนี้ ถ้าของสตินไม่มีจุดนี่ของสตินนี่ของออริกอน ถ้าตรงรุ่นก็ใส่ได้เลยอ่ะ นี่ โซ่พิเศษครับ ออริกอน หกสิบแปด แอล เอ็กซ์ นี่ตัวนี้โซ่ตัดหลังเหลี่ยม อาจจะมีคราบครับแต่เช็ดออกครับ ส่วนขนาดสามทับแปดครับใส่ได้หมดครับไม่ว่าสตินหรือออริกอนลงกันหมด ตัวนี้ข้อต่อสติน ข้อต่อสติน ใส่โซ่ของออริกอนครับ ใส่ได้หมดครับลงกันหมด ขนาดสามทับแปด ตัวนี้ออริกอน สามทับแปด แอล พี ตัวนี้สตินสามทับแปด พี ใช้ข้อต่อ ไม่ร่วมกันไม่ได้เหมือนกัน นี่อันนี้ตรงรุ่น ออริกอนใส่ของออริกอนได้อยู่แล้ว แต่ของเอาของออริกอนมาใส่สติน หลวมครับ นี่หลวม แต่ได้ครับ ใส่ได้แต่คุณภาพไม่ก็เต็มร้อยแต่ใส่ได้ อันนี้ของสตินใส่ของสตินพอดี ถ้าเขาเอาของสติน เอาของสตินไปใส่ออริกอน มันจะใส่ไม่ได้มันครับ นี่ครับ เป็นแนวทางครับคลิปนี้เป็นแนวทางสำหรับ การซื้อข้อต่อเพราะข้อต่อนี่จำเป็นมากครับ ข้อต่อนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ของแท้ครับใช้ของเทียมก็ได้ แต่เลือกให้ข้อต่อให้ตรงรุ่น ให้ซื้อเลยให้ใช้ร่วมกันได้ครับ โอเคครับ